อืมค่ะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนมากจะออกในช่วงหน้าหนาวนะคะ 冬冬の旬ですนะคะ เป็นขนมตามฤดูกาลนะคะ จะมีหลายรสนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวข้าพเจ้ากับคุงจังนะคะ จะชอบ แล้วก็ที่เห็นคนหยิบส่วนมากอ๋ออีกอันหนึ่งนะคะ ส่วนมากจะเป็นรสนี้ค่ะ นี่ค่ะรสนมอะค่ะ ชื่อ กุนิทามทามะนะคะ เป็นของยามาซากิอะค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแป้งข้างใน เขาก็จะแบบนุ่มๆอะค่ะ จึ๊บๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นครีมอะค่ะ คล้ายๆเหมือนกับあのอะไรนะ เอ อะไรนะ ชูครีมอะค่ะ แต่ราคาไม่แพง เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ได้ราคา โอซากินันอิกุระですかはちじゅうななななごじゅうななโอเคให้ค่ะ ถ้าราคาที่เจอแล้วถูกสุดก็ประมาณอยู่ ห้าสิบเจ็ด เยนอะนะคะ เนี่ยค่ะ มันข้างใน เนี่ยค่ะ อร่อยนุ่มหอม แล้วก็หอมหอมก็ไม่ได้กลิ่นแรงมาก แต่ว่าเนื้อเขานุ่มแล้วก็ครีมเขาข้นดีอะค่ะ แล้วต้องกินเย็นๆนะคะอืมเนี่ยค่ะนะคะ รสนะคะ เขาก็จะมีรส อืม คัสตาร์ด ครีมเขานุ่ม รสนม รสถั่วซุนดะถั่วแระนะคะ รสช็อกโกแลต รสอิจิโกะ รสสตรอเบอรี่อะค่ะ แต่รสเนี้ยค่ะ รสนมส่วนมากจะขายดีสุดค่ะ นี่ อันเนี้ยค่ะ แนะนำเลย ราคาไม่แพงค่ะ ราคานี้เขาจะขายราคาแตกต่างกันไป แต่ว่าราคาที่ถูกสุดก็คือ ห้าสิบเจ็ด เยนนะคะ ยังไม่รวมภาษีค่ะ ค่ะ ของยามาซากิ โอ้โอ้ครีมร่วงครีมร่วง แล้วขอเช็ดก่อน อืม อืม อืมค่ะ อร่อย หอมมัน หอมเนย หอมนม อืม ส่วนมากที่มีนะคะ ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ต นะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตจะมี อืม เอ กี่กรัมเอ่ย นะคะ หนึ่งชิ้นก็จะประมาณชิ้นไม่ใหญ่อะค่ะ ชิ้นหนึ่งก็จะประมาณ นันกรัมกุไรกันนะ อ่ะอะไรขนมโอจิรุขนมร่วง เอ่อ ร้อยแปดสิบสี่ แคลอรี่นะคะ ร้อยแปดสิบสี่ แคลอรี่ อิโกะนันกรัมของยามาซากิ นันกรัมว่ะ นันกรัมว่ะ นันกรัมมากันได้เนี่ย ลูกประมาณกลมๆอะค่ะ เท่า ฝ่ามือน้อยๆอะนะคะ เนี่ยค่ะ กี่กรัม กรัม ไม่ทราบได้ค่ะ ต้องเก็บไว้ เอ่อ ลูกเขาจะเย็นๆนะคะ ต้องเก็บอุณหภูมิเย็นๆนะคะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวรีบทานก่อนนะคะ เมื่อกี้อาหารตกไป เจอ ขนม ทานขนมต่อค่ะ